ครับสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟนๆมากันอีกแล้วครับ EP ที่ 32 รถสปอร์ต Chevrolet Tbailbiazer นะครับ Tbailbiazer เกียร์ออโต้ปี 2013 ราคา 499,000 บาท เครดิตดีออกรถ 50,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถไปเลย 50,000 บาทขับรถกลับบ้านไปเลย ผ่อน 9,257 บาทคูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 8,450 บาทคูณ 84 งวด เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้รถสีขาวนะครับ เลขไมล์ 180,000 กว่ากิโลพรบภาษีต่างๆครบนะครับ เอกสารพร้อมโอน พร้อมจัดไฟแนนซ์ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือ2โทร 0905190676 0905190676 ในวงเล็บ DJ.สุริยันต์นะครับยูทูบเบอร์ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือ2กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาด ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินออกรถ 20% เท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่รังสิตกทมรับประกันคุณภาพ ท่านจะไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับ